ทำไมแค่เดินตากฝนสิวก็ขึ้น เคยเป็นไหมคะว่าแค่เราตากฝนแป๊บเดียวเนี่ยกลับมาสิวขึ้นเต็มหน้าเลย หมอคิดว่าปัจจัยเนี่ยไม่ได้เกิดจากฝนเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย น้ำฝนที่เราคิดว่าสะอาดจริงๆแล้วไม่สะอาดเลยนะคะ เพราะระหว่างที่ฝนตกลงมา น้ำฝนจะชะล้างเอามลพิษ สารเคมี เชื้อโรคในอากาศ เชื้อแบคทีเรียต่างๆ ลงมาด้วย เมื่อสัมผัสกับผิวโดยตรง จะทำให้เกิดผิวระคายเคือง เกิดการอักเสบของสิวได้ค่ะ และอีกอย่างที่หลายคนไม่รู้ก็คือสภาพอากาศชื้นหลังฝนตกก็สามารถกระตุ้นสิวได้เช่นกัน นอกจากนี้การที่เราใส่แมสเป็นเวลานานแล้วก็เกิดการอับชื้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สิวขึ้นค่ะ ถ้าเรานั่งอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ เช่นในรถไฟฟ้า ก็จะยิ่งกระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็กระตุ้นสิวได้ค่ะ และสำหรับคนที่แต่งหน้าด้วยเมคอัพไม่กันน้ำ เมื่อโดนฝนหรือเหงื่อ เมคอัพจะละลายรวมกับน้ำมันบนผิว กลายเป็นคราบอุดตันรูขุมขน ซึ่งเป็นจุดเริ่มของสิวใหม่ สิ่งที่เรามักทำบ่อยที่สุดคือ รีบเช็ดหน้าแรงๆเพื่อให้หน้าสะอาด แต่การที่เราถูหน้าแรงๆอาจทำให้ผิวชั้นนอกบอบบางทำให้เกราะป้องกันผิวเสียหาย จนทำให้สิวอักเสบและผื่นระคายเคืองเกิดขึ้นง่ายกว่าเดิม การดูแลผิวที่หมอแนะนำคือ หลังจากที่เราตากฝนหรือเปียกเหงื่อ ควรรีบล้างหน้าด้วย cleanser สูตรอ่อนโยน และอาบน้ำทำความสะอาดผิวกายโดยเร็ว จากนั้นซับผิวเบาๆด้วยผ้าขนหนูสะอาด และทาครีมบำรุงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวค่ะ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมดูแลผิวหน้าให้ถูกวิธี หลังตากฝนแบบที่หมอพึ่งแนะนำนะคะ มาเริ่มผิวดีไปด้วยกันกับหมอพึ่งค่ะ